สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ Amazon ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ อ่ะคลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon พร้อมกับเรามีเครื่องมือช่วยขจัดปัญหาไม่รู้จะขายอะไรดีนะครับให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้เรามี solution ใหม่นะฮะ รับจ้างนะครับทั้งสมัครเอ่ย นะครับแล้วก็การวิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ต้นทุนรวมทั้งทำ keyword ให้แถมยังการันตีคืนเงินให้ด้วย ถ้าส่งไปแล้วขายไม่ได้ด้วยนะฮะในระยะเวลาที่เรากำหนดนะครับ ก็ไปดู detail ได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจแล้วก็ติดต่อได้ที่ Line แอดของเราเลยนะครับ ส่วนช่องทาง Line แอดเดี๋ยวคุยกันท้ายคลิปนะฮะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ สินค้าของวันนี้นะฮะ ดูละกันว่ามันคืออะไรนะฮะ สีฟ้าฟ้ามีเหมือนเป็นอาหารอยู่ในภาพนะฮะ สินค้าชิ้นนี้ ranking อยู่ที่ 468 ในส่วนตัวบอกเลยว่าดี เพราะผมเสมอว่าถ้าเกิด ranking ต่ำกว่า 2-3 หมื่นถือว่าดีนะครับ ชิ้นนี้อยู่ที่ 468 และนี่นิดนึง มันน่าสนใจมาก เป็นสินค้าชนะโควิดอีกแล้วครับ อ่ะ ก็ 648 แต่ผมเจอจากเครื่องมือ Jungle Scout นะฮะ เป็นเครื่องมือของที่เป็น partner กับ Amazon นะครับ เขา ranking 672 แต่อย่าซีเรียสมาก rank มันขึ้นมันลงได้นะฮะ ขออย่าให้เกิน 2-3 หมื่นก็โอเคแล้วนะฮะ ราคาขายใช้ได้เลยนะ 15 เหรียญ แล้วก็ขายได้เดือนนึงเฉลี่ยประมาณ 2,100 ชิ้น ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ ตกวันละ 70 ชิ้นได้ 32,000 ดอลลาร์ ตกประมาณเดือนละล้านเลยนะฮะ สินค้าตัวนี้นะ ตัวเดียว แล้วก็ยังไม่รวมเพื่อนๆของเขาในธุรกิจนี้อีกนะ เฉพาะของเขาตัวเดียวเลยนะอ่าฮะ ต้นทุนเรามาดูกันนิดนึงนะครับ ว่าเอาผ่านไหมนะฮะ 14.99 ก็คือ 15 ดอลลาร์นะครับ packaging นะอยู่ที่ไซส์ 33.19 ก็ประมาณ 3.3 ดอลนะครับ15%ก็เอา 14.99 คูณ2คูณ 15%ออกมาเป็น 2.25 เพราะฉะนั้นต้นทุน 2 ตัวนี้รวมกันประมาณ 5.44 แต่ผมจะบอกมันมาประมาณ 5.54 แล้วกันนะต้นทุนที่เราจะเหลือมาก็คือ 9.55 แต่ตีไป 9.45 แล้วกันนะฮะ ลบของแล้วก็ลบค่าขนส่ง เพราะฉะนั้นเราไปดูที่ alibaba นิดๆดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปดูโรงงานหนึ่งนะ <coughs> ไม่เกิน 2 เหรียญนะครับ ด้วยความที่ 9.45 แล้วไม่เกิน 2 เหรียญหาค่าขนส่งบอกเลยกำไร 2 เหรียญเหลือๆ โคตรน่าทำฮะ ฝั่งต้นทุนนี้ผ่านเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูฝั่งอื่นบ้างนะครับ ฝั่งต้นทุนผ่านไปแล้วนะ ไปดู keyword หน่อยนะฮะสิทธิธุรกิจนี้นะครับ มี keyword ประมาณ 2,200 keyword แต่มันไม่ใช่ keyword ของเขาทุกชิ้น แต่ตัว top เนี่ย 77,000 คนหาถึง 77,000 แล้วก็30 วันล่าสุดเลยนะฮะขึ้นถึง 100%นะครับ ถือว่ากระโดดโตสูงมากใน 3 เดือนมันอาจจะ down ลงนะฮะ แต่เฉพาะ key เนี้ย down ลง 3 เดือน แต่นอกนั้นเขียวเกลี้ยงเลยนะ ถือว่าเอ้ยน่าสนใจอยู่นะ ก็ไปเจาะลึกรายละเอียดได้นะครับ แล้วเดี๋ยวดูถ้าเกิดดูเทรนด์ดูอะไรเพื่อนๆจะอึ้ง อ่ะตัวหนึ่งก่อนนะฮะคุณดู กราฟนี่พุ่งเลยนะช่วง April นะครับช่วงคนโดนกักตัวเลยที่มีการกักตัวนะฮะ6วันตั้งแต่ April ที่5ถึง11เนี่ยคนหาสูงถึง 18,000 ก็ตกวันละ 3,000 คนวอนมากเลยเดี๋ยวไปดูกราฟอื่นจะอึ้งขึ้นไปอีกครับแต่เข้ามาดู ranking ของธุรกิจเพื่อนๆเขาก่อนนะ คนหา 77,000 ใช่ไหมตรงนี้คนหา 77,000 นะครับใน1เดือนนะครับ แต่คู่แข่งครับ 2,000 บ้าไปแล้ว ไม่พอนะฮะคู่แข่ง 2,000 ไม่พอคุณดู rank ที่เขาขายได้ครับ ไม่เกินพันเลยบ้าไปแล้วใครเอากันกระจุยกระจายคนขาย 2,000 คนหา 77,000 โอ้ฝั่งนี้ไม่ต้องคิดมากเลยฮะคนหา 77,000 คนขายแข่งอยู่ 2,000 ชิ้น วู้ อ่ะนะครับถือว่า บอกว่าไม่น่าสนใจก็บ้าแหละ อ่ะไปดูหน่อยนะฮะไปดูกราฟหน่อยในการเติบโตทางธุรกิจของธุรกิจนี้นะครับถ้าเราดูแท่งสูงนะครับจะขายดีเดือน December ฮะเดือน December ไม่ใช่เดือน December นะเดือน December นะครับโตขึ้นทุกปีแต่ว่าปีนี้จริงๆปี 2019 เหมือนจะหย่อนด้วยนะถ้าเทียบกับปี 2018 นี่เหมือนจะลดลง แต่คนก็หาเป็นแสนนะครับ138,000แล้วคุณไปดูตัวอื่นที่น่าสนใจนะ ที่ผมบอกว่ามันชนะโควิดนะครับปกติช่วงเมษานะครับทุกของทุกๆปีนะมันจะเป็นช่วง down เนี่ยคุณดู April เห็นไหมถ้าเทียบกับมีนา down เห็นไหมเทียบกับมีนาก็ down เทียบกับปี 2019 ก็ down แล้วคนหาแค่ 48,000 แต่คุณดูปีโควิดครับ คุณดูแท่งปีโควิดครับมันบ้าไปแล้วครับปีอื่นนะฮะมีแต่ down ครับแต่คุณดูนะฮะมีนาแล้วก็เมษาในช่วง 2020 ครับ แท่งสูงกระโดดขึ้นมาเลยคนหาถึง 136,000 คนคลิกใน Google บอกเลยว่าเป็นสินค้าชนะโควิดอีกตัวหนึ่งเลย ฮ่า คนหา 77,000 ฮ่าคู่แข่ง 2,000 ฮ่าแท่งเมษาชนะโควิด ไม่ต้องถามผมนะว่าน่าทำไม่น่าทำนะฮะ ต้นทุนก็เอาอยู่เหลือๆเลยไปดู alibaba แล้วไปดูกราฟนะฮะกราฟ Google Trend นะฮะมีสูงแล้วก็มีร่วงแล้วก็กำลังโอ้ทำเนินชันสวยงามมาก มันดีไปซะหมดเลยอ่ะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามผมนะว่าเชียร์ไม่เชียร์สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับผมว่า ทุกคนดูสิ่งที่ผมพูดเป็นนะครับ keyword 2020 EP 96 ครับโค้ด96 6644 ลิงก์ keyword alibaba เซตให้สินค้าที่ดูน่าเชื่อถือหรือเพื่อนๆจะไปดู1688เพิ่มเติมก็ได้ ที่พูดมานี้คุณว่ามันดีไหมอ่ะ oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ มีเครื่องมือแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ถูกกว่าไปซื้อเองเลยก็คือ Jungle Scout นะครับ You all in one platform for selling on Amazon ทั้งหาสินค้าขายดีทั้งหา keyword แถมยังมีโอ๊ตออนไลน์มาวิเคราะห์ keyword ให้ทุกวัน ถ้าเกิดเพื่อนๆลงเรียนแล้วก็แชร์กับเรานะครับ บอกเลยโปรโคตรคุ้มนะ นะฮะ เรียนจับมือทำนะฮะ บวกแชร์ 1 ปี รับอีก 3 ปี โคตรคุ้มมูลค่าเครื่องมือ 3 ปี 4 ปี1บวก3เนี่ย 4 3แสนนะ แชร์กับเราบอกเลยว่าในมูลค่าแชร์นะครับ เฉพาะเครื่องมือไม่รวมเรียนนะ 9,000 นะครับ หรือจะผ่อนก็ได้แบบผ่อนก็มีเรียน 6,000 แค่เครื่องมือสัก 9,000 เนี่ยแบบ 3 เดือน 3,000 3,000 3,000 3,000 หายไปปีหนึ่งก็ยังคุ้มอยู่นะ1บวก2ปีนะครับ สนใจก็ ไปดู detail ได้นะครับคอร์ส eBay ก็มีแต่ช่วงนี้บอกตรง ผมไม่อยากเชียร์ eBay นะครับ เพราะว่าไปรษณีย์ขนส่งไม่ได้นะ ช่วงนี้เชียร์ Amazon ก่อน แต่เดี๋ยวพ้นช่วงโควิดกลับมาเชียร์ eBay เต็มที่เหมือนเดิม แต่ถามว่า eBay ยังขายได้ไหม ขายได้ครับ แต่หาของหนักขายนิดนึงนะฮะ ช่วงนี้ไปรษณีย์ไทยมันส่งไปสหรัฐไม่ได้ไง แล้วก็สมัคร DHL e-commerce ก็เรื่องเยอะDHL Express ก็สมัครยากเหลือเกินนะ ช่วงนี้ก็เลยเชียร์คนทำ Amazon ก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องอยู่กับโควิดอีกหลายปี เอ้ย อีกปี 2 ปีอ่ะ สนใจคุยกับ oatonline นะครับ ไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com ได้เลยนะฮะ คลิกที่เพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราทาง LINE แอดได้ทันทีเลยนะครับ เป็นการคุยส่วนตัว หรือไปที่ LINE ของคุณไปที่เพิ่มเพื่อนนะฮะ พิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยโอ๊ตออนไลน์ก็ได้นะครับ อย่าลืมแอดข้างหน้านะ โทรมาก็ได้ครับ 0815511616 ครับ เราทำคลิปอัปโหลดบนช่อง YouTube ช่องโอ๊ตออนไลน์ทุกวันฮะ แชร์สินค้าไอเดียดีๆทุกวัน บางครั้งก็เห็นเต็มนะฮะ บางครั้งเห็นบางส่วนนะฮะ บางครั้งก็มีนัยยะอะไร แต่เห็นฟรีๆก็เยอะนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากติดตามช่อง YouTube โอ๊ตออนไลน์ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้เราด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้นะครับ แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นนะฮะ มี Facebook Fanpage โอ๊ตออนไลน์ Twitter โอ๊ตออนไลน์ แล้วก็ Instagram โอ๊ตออนไลน์ เพื่อนๆเล่นโซเชียลไหนก็ฝากเป็นติดตามเรา Follow เราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ โอ้ หายใจก่อนไปละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ